เฮ้ย อะไรเนี่ย Raz มวยไทย skin พิเศษของประเทศไทย มวยไทย ราคาจาก สองพัน คูปองเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ราคาพิเศษวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก เมษา คลิกเลย อ่ะ ลองคลิกสิ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อย่าไปหย่องครับ ผมมาระดับนี้แล้ว อือการฝึกฝนก็คือการต่อสู้ การต่อสู้ก็คือการฝึกฝน อือหือแล้วดู ดูช็อตนี้ อืม
ตลาดเยอะซึก
อืมยอด นี่ครับ skin มวย มวยไทยนะฮะ นะครับ แลสนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาแลสเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งมัน buff คุณสมบัติของ skin นี้ด้วยนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอาแลสเนี่ยนะครับ ไปเล่นตำแหน่งอะที่เขาไม่เล่นกันนะฮะ ผมจะเอาแรสตัวนี้ไปเล่นป่านะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง พร้อมไหมทีมเราพร้อมไหม
พอ
มา
มามา
โอเคครับ จัดไป
ได้
เชิญเชิญเชิญครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยจับแรสนะฮะมาเล่นป่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะของจริงขนาดไหนนะครับ ผมไม่อยากโม้หรอกนะว่าผมระดับปรมาจารย์แล้วสำหรับแรสนะครับ เพราะว่าดูจาก skin นะครับ เห็นไหมโอ้โหขั้นเทพอะครับ แต่ ผมต้องบอกก่อนนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมทำคลิปพี่กิตไงออกมาเนี่ยคือผมสนิทกับพี่กิตนะครับ ผมเลยทำออกมาได้นะฮะ แล้วก็ผมให้กำลังใจพี่กิตผมไม่ได้ไปว่าพี่กิตด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเออลืมบอกคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นนาคอสใช่ป่ะจำได้ไหมแล้วผมเออเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วเพต้าเนี่ยมันค่อนข้างโหดนะครับ ผมไปส่องประวัติมาแล้วเขาเคย rank Glorious Ruler นะครับหรือเคย top ห้าสิบของโลกนี้มาหรือของประเทศนี้มานะฮะเออก็เลยโหดมากๆนะครับอ่ะมาเดี๋ยวดิมเมอร์จะมาโชว์โหดขั้นเทพให้ดู ลุยกันเลย มา ชิ้นแรกมันออกอะไรนะเซน
ดาบฟาร์มเวท
ดาบฟาร์มเวทใช่ไหมแล้วตามด้วยอะไร Boomstick เลยเหรอ
ไม่รู้ว่า ไม่ไม่รู้ไม่เคยเล่นป่า
เอ้ย
รองเท้าครับ
มาครับ เออครับและชิ้นแรกนะครับผมจะออกเป็นนี่นะฮะ พลังเวทนะป่านะฮะ มาครับ ตอนนี้เรามีเวทถึงสองตัวนะครับแล้วก็เอา carry มาหนึ่งตัวแล้วแท้งมียืนสองตัวนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าต้องรอดูนะฮะ อ่า นี่ครับดูเวลาต่อยนะฮะ อือหือ หุ่งเลยนะฮะหุ่งเลย หุ่งเลย หุ่งเลย นะยังไงต่อยต่อยรอรอต่อยรอต่อย ปึ๊บ อืม อ่าตีไปครับ ตีไปครับ ตีไป ตีไปต่อย ต่อยไป ต่อยไป อืมข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบด้วยโอ้โห skin สวยมากครับนี่ดูนะฮะมีพันธมิตรภาคเองนะฮะเออเครดิตพันธมิตรเลยเนอะโอ้โห ข้าจะฆ่าพวกเจ้าเองเหรอ งัดไปหนึ่งทีฮะ อืม นี่ครับตีไป ตีเอออัดหน้าพวกเจ้าด้วยเอาเด้ นี่ครับและใส่ป่านะครับเล่นบนโดนกดนะตอนนี้เต็มมี่ นี่ครับผมต้องต่อยไป อืมตีครับตีงัดหน้าไปทีนึงอย่างกับบัวขาวครับช็อตนี้อือตีไปตีไป
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เอา ว้าว โอเคครับตอนนี้ผมได้ของนะ ผมปรับเป็นพลังชีวิตน้อยสุดยัง โหไม่สี่ว่ะ สบายไปยังไงต่อช็อตนี้โอ้ยมันมีเกิดมันมีเกิดรอรอรอ ยังไงขอขอเออได้หนึ่งคิวต่อต่อต่อเส้นเส้นดึงดึง อือยังไง ยังไงยังไงต่อยไปหนึ่งทีโอ้โห เอ้ยอือ เส้นใจเย็นเส้นต่อยก่อน อือเจ็บเจ็บบอกเลยถึงก็เจ็บ อือเรียบร้อย นี่ครับดูดู skill ขั้นเทพผมต่อยไปหนึ่งทีเจ็บครับเดี๋ยวไม่ใช่สแลชไปแล้วยังไงช็อตนี้เราตายตาย เหลือเลยนะตัวเดียวมามาบนมามาบนมา มาดันบนมาดันบนมา คีบไม่มีว่ะดันกลางก็ได้ อืมเอาเด้เอาเด้มามา มามา โหไม่มีตัวตีป้อมเลยไหม ไปตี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 เอาเด้เอาเด้ โอ้ถึงกระเจ็บอะถึงกระเจ็บอะบอกเลย อ่ะล็อกดิล็อกดิ เฮ้ย งานงอกละงานงอกละตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไป เออถอยก็ถอยก็ถอยก็ใจเย็นใจเย็นถอยก็ถอยกันอย่าบวกไม่เอาไม่บวกไม่บวกไม่บวก โอ้โหอะไรบอกเลยว่า เออเจ็บ บอกเลยเจ็บทุกตัว เจ็บทุกตัวช็อตนี้อือตายตาย แต่ผมไม่ได้คิวไงประเด็นอะเฮ้ยลากได้ปะลากได้ปะลากได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยต่อยผิดต่อยผิดต่อยผิดตัว อืม เออไอ้ซิได้ดูเลยโอ้โห
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เรามาหลอดนะฮะตอนนี้ เออเรางัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วสไลด์มายังไงต่อช็อตนี้โอ้โหมันหนีมันหนีมันหนีหนีเหรอ หนีละจ๊ะ โอ้โห เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อืมต่อยไม่โดนครับแต่มูลาดมาช็อตนี้ อืม ต่อยไม่โดน เฮ้ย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 เอาไว้เอาเด้ต่อยเบ้าเอาเบ้าเอาเบ้าผมเนี่ยระดับปรมาจารย์ อืมต่อยทีเจ็บต่อยทีเป็นเจ็บ ต่อยทีเป็นเจ็บไปมังกร
ขอเช็คระยะหน่อย
เออขอเช็คระยะหน่อย ตีกลางไปตีกลางไป
จะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
อือหือต่อยไม่โดน โอ้ยงานงอกละ โอ้โหถอยก่อนถอยก่อนบูมสติ๊กได้แล้วครับตอนนี้ต่อยให้เพื่อนอย่างเดียวยังไงโอ้โหเจ็บ เจ็บทุกตัว เจ็บทุกตัวผมบอกเลย คือตอนนี้มันสแต็กอยู่นะฮะผมเห็น เอ้ยเก็บคลิปได้ด้วย โอเคได้ป้อมแล้วครับตอนนี้ผมฆ่าสี่ตายศูนย์ assist หกนะโอ้โหถือว่าสกอร์ค่อนข้างดีเลยนะฮะ อืมไม่ใช่หรอกคือเพื่อนผมปล่อยให้ไง ผมขอสักยี่สิบ kill อ่ะเกิดเลยจริงๆอืมต่อยไปต่อยไป โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดมังกรนะฮะเพื่อนบอกให้เปิดมังกร อืม ต่อยไปครับโอ้ข้าเนี่ยระดับปรมาจารย์เลยยังไม่ตายสักตัวเลยอืมเฮ้ยกลางได้ปะกลางได้ปะมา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 เฮ้ยโอ้โห
ดีดีแต่ว่าเขาว่าฟ้านะ
โอ้งานงอกแล้วโดน shutdown เลยครับ จบแล้ว โอ้โดน shutdown ง่ายๆเลย เออต่อไปขอบงขอบูขอไปเลยเต็มที่ ตอนนี้ เอ เอส ดี Replay เอาละครับโอ้โหสกอร์ผมสวยอยู่นะแต่ผมไม่น่าตายเลยประเด็นอะ เมื่อกี้ผมแบบหลุดจังหวะไง จังหวะมันหลุด มามาละ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
อืมสังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทายอ่ะ นี่มันเสียงอะไรอ่ะเสียงพันธมิตรเลยเนี่ย
ลอยไปแน่
โอ้ลอยไปเที่ยว
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเอาเด้เอาเด้ ป่าไปเรื่อยครับตอนนี้
ขอเช็คระยะหน่อย
ตอนนี้รอรอรอตัวหลุดครับรอตัวหลุดนะฮะ
นักสู้ตัวจริง
เดี๋ยวเทลแอนนาดมันจะหลุดมานะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะนี่เป็นแผนนักแข่งเลยนะเนี่ยผมไม่อยากจะโม้ รอดูนะโอ้ย skin บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ เฮ้ยล่างวะล่างวะไปดีกว่า ไม่โดน เฮ้ยโดนรวบนะเนี่ย
ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ ขอเช็คระยะหน่อย
เอ้ยมาซ้อนหน่อยคือตอนนี้มาซ้อนหน่อย เฮ้ยต่อยไม่โดนเลย อุ้ยจะตาย เพื่อนๆเห็นไหมครับสองช็อตตายอะครับพลาสุดๆเลยครับของคุณ มาตอนนี้ผมมี buff red แล้วผมไม่ต้องจำเป็นต้อง buff blue นะดูนะครับเดี๋ยวผมจะชนะให้ดูเกมนี้ โหถ้า mega kill นี่โหดเลยนะเนี่ย มานะครับ โอ้ เดี๋ยวโบอินจินเดี๋ยวโบอินจิน โอ้น อุ้ยอุ้ยผมเจ็บผมเจ็บ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอขอสักหมัดขอสักหมัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมูลาด โอ้ยบังอาจบังอาจมาก บังอาจมากว้ามา สวย
ลองชิมดิดู
บวกไปเลยบวกไปเลย อือเข้าไหนได้บ้างเนี่ย
หัวขาเข้าให้
โอ้โหต่อยเต็มเต็มครับโดนเต็มเต็ม
ลองชิม
โดนเต็ม นะเดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะฮะตอนนี้ มูลาด stack มาแล้วจังหวะนี้ซีเนียลเข้าไปแล้วผมเฮ้ยคิวไปหนึ่งเอ้ยอย่าเพิ่งรีบจบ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 ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเออเออ เอ้ย ขออีกช็อตหนึ่งจบได้ มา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  เดี๋ยวเราต้องรีบไปนะครับไปช่วยเพื่อนนะฮะ โอเคผมได้ของแล้วผมบอกเลยว่าเซต item แบบนี้นะ ไม่มีใครหยุดผมอยู่ครับ อย่าเพิ่งรีบจบนะใจเย็นนะ เออ เออ เฮ้ยมันทำอะไรน้องผมมันทำอะไรน้องผม ทำอะไรน้องผมตัวเนี้ยทำอะไร ลองงัดลองงัดหน้าก่อนรอเดี๋ยวลองงัดหน้าก่อน เออมาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้ อือหือเดเมชั่นสแลชแล้ววาร์ปมาอย่างสวยช็อตนี้แล้วงัดเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยตายหนึ่งแล้วโอ้โหเทลอีกแล้วเทลอีกแล้วเทลอีกแล้วนี่ผมตายตายตายสามตัวเพราะว่าผมจะให้ดูท่าตายมันนะครับผม มันมันแบบเออผมอยากให้ดูท่าตายมันมากเลยอะว่าเวลาตายมันมันจะร้องยังไงนะครับแค่นั้นเองจริงๆ คือตอนนี้ของผมเนี่ยแรงมากๆนะครับคือคอมโบเดียวหลับเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับชิ้นสุดท้ายนะ เราออกเซต item แบบนี้ได้นะครับถ้าอยากเล่นแลสป่านะครับซึ่งมันป่าได้นะมันป่าได้ถ้ามีทีมดีนะฮะ เออ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าใจจบอย่าจบอย่าจบ